หานก้าน ถือม้า ฝีเท้าดีเป็นครู ในต้นศักราชเจี้ยนจง คริสตศักราช 780 ในรัชสมัยของจักรพรรดิถังเต๋อจง แห่งราชวงศ์ถัง ชายคนหนึ่งกำลังจูงม้าสูงใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งขาหน้าได้รับบาดเจ็บมาหาสัตวแพทย์ หลังจากที่สัตวแพทย์ได้มองที่สีขนและโครงสร้างของม้า ซึ่งมีลักษณะพิเศษต่างไปจากม้าทั่วไปแล้ว เขาได้กล่าวออกมาอย่างประหลาดใจว่า ม้าตัวนี้มีลักษณะเหมือนกับม้าที่ตัวที่ข้าเห็น หานก้าน วาดเมื่อวันก่อนเปียบเลย ถ้าหานก้านไม่ได้มอบม้าตัวนี้ให้เจ้า เจ้าก็ต้องขโมยมันมาแน่ ขณะที่สัตวแพทย์กล่าวคำพูดจบลง พอดีหานก้านได้ผ่านมาที่นี่ สัตวแพทย์จึงได้ตะโกนเรียกเขาว่า ท่านหานก้าน ท่านลองมาดูสิ ว่าม้าตัวนี้เป็นม้าตัวที่ท่านวาดใช่หรือไม่ เมื่อหานก้านได้ยินเสียงเรียก จึงได้เดินเข้ามาดูม้า เขารู้สึกว่าคุ้นเคยกับม้าตัวนี้จริงๆ หลังจากที่ได้พินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว หานก้านได้กล่าวออกมาอย่างแปลกใจว่า ม้าตัวนี้เป็นม้าตัวเดียวกับที่ข้าพเจ้าได้วาดไว้เมื่อวันก่อนไม่มีผิด หลังจากกลับบ้านแล้ว หานก้านได้เอาภาพม้าที่วาดออกมาดู ก็พบว่าในภาพนั้นขาหน้าของม้ามีรอยสีดำเหมือนกับที่ได้รับบาดเจ็บไม่ผิดเพี้ยนไปจากม้าตัวที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นเลย จนบัดนี้เขาจึงได้รู้ว่า เขาได้เข้าถึงวิญญาณของม้าที่ตนได้วาดนั้นแล้ว เหตุใดภาพของม้าที่หานก้านวาดนั้นจึงได้เหมือนกับม้าที่มีชีวิตจริงเล่า สิ่งนี้ย่อมแยกไม่ออกจากการที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสังเกตและแยกแยะลักษณะของม้าในชีวิตที่เป็นจริงอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง หานก้านถือกำเนิดจากครอบครัวที่ยากจน เมื่อตอนเด็กๆ เขาเคยเป็นเด็กรับใช้อยู่ในร้านเหล้า เขารักการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจ ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก มีอยู่ครั้งหนึ่งโดยความบังเอิญที่หวางเว่ยซึ่งเป็นกวีและจิตรกรที่มีชื่อเสียงได้ค้นพบความสามารถพิเศษในการวาดภาพของเขาและได้ออกทุนให้เขาศึกษาการวาดภาพโดยตรง ภายใต้การส่งเสริมให้กำลังใจและการสนับสนุนทางการเงินของหวางเว่ยหานก้านยิ่งเพิ่มความมานะบากบั่นในการศึกษาไม่นานต่อมาเทคนิคการวาดภาพของเขาได้รุดหน้าไปเป็นอันมากต่อมาผลงานของเขาได้เผยแพร่ไปถึงเมืองหลวงคือเมืองฉางอานหลังจากจักรพรรดิถังเสียนจงได้ทรงทอดพระเนตรผลงานของเขาแล้วพระองค์ทรงพอพระราชหฤทัยอย่างมากจึงได้ทรงมีพระราชโองการเรียกตัวให้หานก้านเข้าไปเป็นขุนนางในพระบรมมหาราชวังเพื่อทำหน้าที่วาดภาพม้าถวายในสมัยนั้นจักรพรรดิจะทรงมีโรงม้าหลวงซึ่งเป็นที่เลี้ยงม้าฝีเท้าดีเป็นจำนวนมากเมื่อหานก้านได้เข้ามาเป็นขุนนางในพระบรมมหาราชวังแล้วเขาได้ศึกษาอยู่กับเฉินหง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวาดภาพม้าของยุคนั้นหานก้านมีท่าทีนบน้อมถ่อมตนในการศึกษาอย่างมากเขาสามารถลอกเลียนแบบภาพวาดของเฉินหงจนแยกไม่ออกว่าภาพไหนเป็นภาพจริงภาพไหนเป็นภาพปลอมแต่เขากลับไม่สามารถวาดภาพซึ่งเป็นแบบฉบับของเขาเองได้โดยเฉพาะได้หลังจากได้ผ่านระยะเวลาไประยะหนึ่งเขาได้ลงมือพิจารณาทบทวนสรุปอย่างจริงจังและเกิดความรู้สึก ถ้าหากมัวแต่ก้มหน้าก้มตาลอกเลียนแบบของเฉินหงแล้วถึงที่สุด เขาก็คงจะไม่มีวันสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองได้เขาจึงตัดสินใจที่จะมุ่งความสนใจทั้งหมดไปศึกษาและวิเคราะห์ฝูงม้าโดยตรง ดังนั้น เขาจึงได้ไปที่โรงม้าหลวงทุกวัน และคลุกคลีอยู่กับม้าตั้งแต่เช้าจรดเย็น พิจารณาแยกแยะอย่างจริงจังเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาและอุปนิสัยของม้าแต่ละชนิดเขาได้ยึดกุมท่าทาง และจิตใจของม้าแต่ละตัวพร้อมกับได้ลงมือวาดภาพม้าอย่างจริงจัง เนื่องจาก การสังเกตม้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนและรอบคอบดังกล่าว ภาพม้าที่เขาวาดแต่ละภาพจึงยิ่งวาดก็ยิ่งดี ต่อมาก็ได้กลายเป็นจิตรกรวาดภาพม้าที่มีแบบฉบับเป็นของตนเองโดยเฉพาะ เมื่อจักรพรรดิถังเสียนจงทรงทราบข่าวว่าหานก้านเอาแต่คลุกตัวอยู่ในโรงม้าหลวงจึงได้ตรัสถามเป็นเชิงตำหนิว่า ข้าให้เจ้าไปศึกษาวาดภาพม้ากับเฉินหงมิใช่หรือ ทำไมเจ้าจึงไปคลุกอยู่ในโรงม้าหลวงทั้งวันเล่า หานก้าน กราบบังคมทูลจักรพรรดิโดยไม่ร้อนรนว่า ขอเดชะ ม้าที่อยู่ในคอกม้าของพระองค์นั้นเป็นครูของข้าพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงพระเจ้าค่ะ